ออฟฟิศของเราอยู่กันแบบพี่น้อง แต่พี่แม่งด่ากูทุกวันเลยนะ กูเหนื่อย เฮ้ยก็เราเป็นพี่น้องกันน่ะ เดี๋ยวกูด่ามึงสักนิดนึง แต่ด่าเสียดสี ด่าแบบนี่แย่จริงๆเลยว่าทำแบบนี้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหนื่อยนะ จริง ๆ แล้วในการเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย มันโอเคนะในฐานเป็นหัวหน้า แต่ว่ามันต้องมีขอบเขต ไม่งั้นน่ะมันสร้างบารมีไม่ได้ คือควรมีความชัดเจนว่าหัวหน้าควรมีตำแหน่งหน้าที่อะไร น้องควรมีตำแหน่งหน้าที่อะไร งานส่วนงาน ความสัมพันธ์ในการเข้าใจอะไรพวกนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่ง อย่างเงี้ยมันถือทำงานร่วมกันได้ หลายหลายคนที่มีปัญหามาก ๆ เลยคืออยู่ใน Family Business อยู่ในระดับครอบครัว เอาผสมผสานระหว่างแบบสามีภรรยาทะเลาะกันกลับบ้านก็ทะเลาะกันงานก็ไม่ค่อย work เพราะไม่ฟังกัน เพราะเป็นสามีภรรยาผสมผสาน หรือบางทีก็เป็นแฟนกัน หรือบางทีก็เป็นพี่เป็นน้องกันทำงานไม่ work แล้ววันนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือ ควรจะชัดเจนในบทบาทหน้าที่และความคาดหวังของงาน และคุยกันถึงงาน ไม่ใช่คุยกันถึงเรื่องอดีตชาติ หรือมีการเขาเรียกอคติต่อกัน และนั่นแหละครับจะทำให้การทำงานมันไม่เหนื่อย มันสนุกและมันชัดเจน และมันเติบโตด้วยกันได้ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ